วันนี้ไปออกทริปครับผม
เนี่ย car service นี่ก็ซ่อมมอเตอร์ไซค์เหมือนกันน่าจะมีอะไรนะผมว่านะ
มีหมดเลย
นะ
เวสป้าอาร์ซีเลีย
นี่ชื่อ R6
R6 นะ
เนี่ยตัวเล็กพอดีเลยพอดีไซส์ผมเลยเนี่ย
ดู Ducati R6 Ducati เหมือนจะใหญ่กว่าเลย Ducati ท้ายมันเชิดกว่านะ
โอ้โหดูนี่อันนี้ก็เลย ใน MT สีแดงก็สวย
มันแย้ว วันนี้ก็ มาเยือนบ้านคุณแซมอีกแล้ว วันนี้ก็จะมีรีวิวนะครับเปิดหมวกกัน เล็กน้อยถึงปานกลาง
ซื้อจากคลองถมฮะหมวกใบนี้
สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะ วันนี้นะฮะเป็นโอกาสดีเลยนะครับวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดียิ่งนะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดหมวกรีวิวนะเดี๋ยวมาดูกันนะเปิดหมวกรีวิวอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลย เจอกันจ้า
ANN _TWO_DM
วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดียิ่งนะฮะนี้เราก็จะมาทำการเปิดหมวกรีวิวนะฮะสาวกนะครับมอเตอร์สปอร์ต MotoGP นี่จะรู้จักกันดีนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ติดอันดับต้นของโลกเลยนะฮะนักแข่งใน MotoGP หลายคนนะครับที่ใช้หมวกแบรนด์นี้อยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาทำการเปิดหมวกรีวิวกันเลยนะฮะ
ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ยี่ห้ออะไรเอ่ย A อะไรนะ
AN
ภายนอกเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนะฮะดูภายนอก
สภาพกล่องว่ะ
ของแท้นะครับดู serial number นะฮะ รอบๆนะฮะเห็นรอบๆคนที่เล่นหมวกนี้เขาจะรู้อยู่แล้วว่ายี่ห้อนี้ ไม่ธรรมดาเอาละ ถึงเวลาที่เราจะเปิดดูด้านในกัน
ANN _TWO_DM
เปิดเลย แดน
แทม
ด้านในก็นี่ฮะใส่ถุงไว้เรียบร้อย แพ็กเกจอย่างดี อันนี้ก็คือเห็นก็รู้แล้วว่ารุ่นอะไรนะฮะเป็น Sparta GPR นะฮะ Sparta GPR นะฮะ
อิสต้า
ในก็จะมีซับมีอุปกรณ์มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะ ของแกมีไหม ซื้อมา
ไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว
มีอะไรอีกไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
นี่
ผมก็ไม่รู้
อันนี้จะเป็นฟิล์ม
นี่ อันนี้น่าจะเป็นฟิล์มแหละอันนี้ฟิล์มแสงนะฮะ
นี่เป็นฟิล์มใส
นั้นไม่รู้อ่ะไม่รู้แต่เนี่ยน่าจะเป็นฟิล์มละเพราะมันมีข้างหลังใครที่ดูอยู่แล้วรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าอันนี้มันคืออะไร
<laughs> ไอ้มันมี3ชิ้นนะกันรอยเหรอ
หรือว่ากันรอยอันนี้น่าจะเป็นฟิล์มแหละ ดึงขึ้นมาแล้ว ผ้าก็จะยืดๆนะเป็นไงงานดีไหมดูขนาดได้ที่เย็บยังเป็นสัญลักษณ์ของไอ้นี่ธงชาติอิตาลี เนี่ย นี่คือสัญลักษณ์ของธงชาติอิตาลีนะ ดูได้ที่เดิน สังเกตดูนะเป็นสัญลักษณ์ของธงชาติอิตาลีเขาคุณแซมโซโล่เลย
ผมว่าเราน่าจะจ้างพริตตี้สาวมารีวิวน่าจะมีคนดูมากกว่า
แต่แดง
มาแล้ว
สาวก MotoGP รู้ดีกันอยู่แล้วนะ
โอ้นี่มีสายดูดน้ำนะฮะ
ใช่
เวลาหิว ตัวจริงแม่งสวย
สวยไหม สีสันนะฮะสดใส เอาจริงๆแล้วตัวนี้จะมีทั้งหมด3รุ่นตัวนี้เป็นรุ่นที่2 ตัว
อ่าฮะ
รุ่นที่3เนี่ยออกมาจะเป็นแววแต่ว่ามีรายละเอียดนิดหน่อยที่แตกต่างกันจะมีเพิ่มมีตัวหนังสือนี้ก็อาจจะเป็นเหลืองแบบเต็มแบบไม่มีขีดอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยเป็นด้านตัวแรกกับตัวที่3เนี่ยจะเป็นแววมีตัวที่2ตัวเดียวนะฮะที่เป็นด้าน
อ่า
ดู VR46 Project นะดูเอาเองฮะว่าแท้หรือว่าเทียมนะ นี่ฮะ Made in Italy โดยรอบก็จะมีลายนะครับรายละเอียด เบามาก แล้วก็มีลายเซ็นของ The Doctor นะฮะ VR ซึ่งเขาก็เป็น brand ambassador ของยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะเห็นได้เลยว่าคาร์บอนทั้งใบนะเบามากๆครับเบามาก
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักเนี่ยผมว่าไม่ถึงกิโล เดี๋ยวอาจจะกิโลนิดๆคือไม่เคยจับหมวกเต็มใบที่เบาขนาดนี้อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนี่ก็ AGV นะครับข้างเดียวนะสอนสีขาวนะ สังเกตได้ว่าพวกหมวกมันจะมีเวา จะเป็น ทรงสปอร์ตนะ นะครับ เราก็จะรีวิวกันแบบคร่าวๆนะฮะ เราไม่ใช่นักรีวิวนะฮะ เพื่อที่จะเปิดต้องกด นะฮะกดเข้าไปแล้วก็ ดึงขึ้นนะฮะ ด้านในก็ สวยงาม รีวิวกันแบบบ้านๆนะครับ
นี่อะไรบ้างคะเนี่ย สีแดงๆนั่นคืออะไรฮะ
สายคล้องก็จะเป็นแบบ DD-Link นะฮะคนที่ใช้รถในสนามหรือว่าคนที่ผ่านการอบรมมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่า DD-Link คืออะไร ข้างในก็จะเป็นซับ โฟมนะฮะ สวยงามนะฮะ เดี๋ยวเราปิดเพลงก่อนดีกว่าปิดเพลงก่อน <laughs> ลืมเลย
นี่ท่ออะไรฮะเนี่ยท่อไว้ทำอะไร
อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะ ว่าไปทำอะไรคือในสนามแข่งเนี่ยเขาจะมีในชุดแข่งก็จะด้านหลังก็จะมีถุงน้ำนะฮะ เพราะในการแข่งขันเนี่ยจะใช้เวลาในการแข่งขันค่อนข้างที่จะนานหลายสิบรอบนะฮะ
อืม
บางสนามแข่ง20กว่ารอบเนี่ยจะมีน้ำอยู่ด้านหลังอันนี้ก็เป็นสายที่ต่อเข้ามาด้านในนะจะมีที่ดูด นะฮะ เป็นหลอข้างในนะฮะให้นักแข่งอาจจะ
ไป เอง
แข่งอยู่นะฮะมีการกระหายขึ้นมานิดนึงนะฮะ ก็เลยทำมาเฉพาะนักแข่งนะฮะถ้าเราไม่ได้ใช้จริงๆเราก็ถอดออกได้
เอาไว้ดูดเป๊ปซี่ใส่ถุงแล้วห้อยไว้ข้างหลัง
อันนี้ได้ครับเยี่ยมเลยครับซับโฟมอะไรนี่แบบนุ่มมากนี่คือของพรีเมียมมันสมราคาจริงๆอันนี้ก็จะเป็นเบอร์นะฮะ MS แล้วก็นี่เป็นขนาดของรอบศีรษะนะฮะระหว่าง 57 ถึง 58 นะฮะ อุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ก็ชุดแต่งก็จะมีขายนะครับที่ไทยจะมีผมเข้าไปดูแล้วก็จะมีบางร้านบางช็อปนะครับที่เอานำเข้ามาขายรุ่นนี้ก็มีนะครับที่ไทยก็ลองไปเปิดราคาดูแล้วกันนะผมไม่ ขอบอกดีกว่าหมวกอะไรซื้อเวฟ125ได้คันหนึ่ง ใบเดียว
แต่ชอบตรงนี้ฮะตรงนี้มันเว้าเข้ามาแล้วแบบเป็นดีไซน์อันนี้คืออะไรฮะเนี่ยอันนี้คือสัญลักษณ์อะไรบอกอะไรบ้าง
อันนี้ ไม่รู้กัน <laughs> เป็นรูปศีรษะอันนี้เป็นรูปรังสีอันนี้เป็นรูปสายตาอันนี้เป็นรูปอะไรปุ่มกดขึ้นลงล่างอะไรไม่รู้นี่คือมันต้องดึงออกอย่างเดียวเลยมันไม่สามารถที่จะ
อ่าฮะ เลื่อนสไลด์ได้
เลื่อนสไลด์เลื่อนเหมือนรุ่นอื่นๆนะรู้แล้วว่าสัญลักษณ์นี้คืออะไร
คืออะไรเอ่ย
นี่ด้านหน้าเขามีบอกอยู่
<laughs>
อันนี้เป็น safety
คือเหมือนประมาณว่าซับแรงกระแทกด้านข้างอะไรประมาณนี้
นะครับ ซับแรงกระแทก ส่วนอันนี้ก็การมองเห็นก็คือสายตานะก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็น comfort
ลูกศรนี่คือ aerodynamic ก็คือการผ่านของลมหรืออะไรอย่างเงี้ย
สำหรับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะฮะ ใบนี้
ปล่อยเช่าฮะ
ครับผม
<laughs>
<laughs> มีการให้ดาวมาถึงถ้าเป็นไก่บ้านเราก็คงเป็นไก่ย่างแล้วนะอย่างนี้
ทำไมครับผม
มันมี5ดาวครับผม
ไอ้ยาผมก็ชอบเหมือนกันผมขอได้ไหมฮะ
<laughs> ได้
เอาไว้นี่นะแลกกันแลกกันเอาใบนี้ไปเลยฮะเอาไปเลยใบนี้ผมยกให้
ดูเทียบกันนะฮะสองใบ อันนี้ก็คือเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเงานะฮะ
เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
แต่อันนี้ถ้าเป็นแบบเงาน่าจะสวยนะ
แต่ผมว่าอันนี้แหละสวยแล้ว
เทียบน้ำหนักแล้ว นี่หนักกว่าอยู่แล้วเนี่ยแต่รูปทรงเนี่ย ตัวทางนี่จะเรียวกว่า สวยงาม ตามท้องเรื่อง ใบนี้แน่นอนนะ เจอกันที่ไทยแน่นอนนะครับวันนี้ก็จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
เจอกันครับผม
And
พวกพี่มันชัดเจนแล้ว อย่ามาก็แค่พวกมึงชอบแน่น้องมาอย่าแล พวกกูชัดเจนแน่ พวกกูชัดเจนแหละ ให้เบอร์บ้าอันแน่